ที่โรงแรมแกรนด์ฮิลล์รีสอร์ทแอนด์สปาอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นายแพทย์ขจรศักดิ์แก้วจรัสรองอธิบดีกรมควบคุมโรคเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาเครือข่ายในการดำเนินงานโครงการชุมชนลดเค็มลดโรคและโรงพยาบาลเค็มน้อยซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 3 จังหวัดนครสวรรค์เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพบุคลากรในการดำเนินงานชุมชนลดเค็มสร้างและพัฒนาชุมชนต้นแบบลดเค็มลดโรคความดันโลหิตสูงสนับสนุนการดำเนินงานลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในชุมชน ซึ่งรูปแบบของการประชุมครั้งนี้ประกอบไปด้วยการบรรยายจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญจากมูลนิธิเครือข่ายลดบริโภคเค็มและเวทีสัมมนาแลกเปลี่ยนความรู้ในการทำงานการขับเคลื่อนการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาโดยกลุ่มเป้าหมายที่เข้ารับการอบรมครั้งนี้ประกอบไปด้วยผู้รับผิดชอบงานโรคไม่ติดต่อระดับจังหวัดอำเภอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเทศบาลแกนนำชุมชนและนักโภชนาซึ่งมีโรงพยาบาลที่เข้าร่วมดำเนินงานชุมชนลดเค็มลดโรคใน 18 จังหวัดภาคเหนือรวมทั้งสิ้น 155 คน
ตอนนี้เนี่ย ข้อมูลเบื้องต้นที่เรารับทราบนะครับว่า ในเรื่องของเขาเรียกว่า NCD นะ NCD ซึ่งประกอบด้วยทั้งเบาหวานความดันเนี่ย นะโรคหัวใจเนี่ย กลุ่มเหล่านี้เนี่ยจากข้อมูลที่ผ่านมาปรากฏว่า วิเคราะห์เบื้องต้นเราพบว่าทางเขตภาคเหนือ มันก็แปลกๆนิดหน่อยเพราะว่าสถานการณ์ความดันเนี่ยสูงกว่าระดับค่าเฉลี่ยของประเทศ ซึ่งปรากฏว่าตัวเลขตัวนี้เนี่ยเราก็ติดตามมาตลอดก็เห็นว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าสถานการณ์ในภาคเหนือเนี่ยโดยเฉพาะวัฒนธรรมการกินเค็ม การว่ากินเค็มเนี่ยอาจจะรวมถึงเกลือด้วยเนาะเกลือกับการทานเค็มเนี่ยนะ เป็นปัจจัยหลักในส่วนของภาคเหนือเราซึ่งจากข้อมูลเบื้องต้นนี่เราทราบว่า ค่าเฉลี่ยของการรับประทานเค็มหรือเกลือเนี่ยของคน ภาคเหนือเนี่ยสูงมากกว่าค่าเฉลี่ยของ WHO ที่กำหนดไว้ซึ่งโดยทั่วไปแล้วค่าจะอยู่ประมาณที่ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะเบื้องต้นนี้เราทราบว่าอยู่ที่ประมาณเกือบ 4,000 กว่านั่นก็เป็นน่าเป็นห่วงว่าการที่เราบริโภคขนาดนี้เนี่ยอนาคตข้างหน้านะความดันโลหิตสูงเลยแล้วผลพวงที่ตามมาจากโรคความดันโลหิตสูงไม่ว่าโรคของเส้นเลือดนะครับเส้นเลือดหัวใจเส้นเลือดสมองก็อาจจะมีผลตามมาด้วยซึ่งตรงนี้ก็เป็นความตั้งใจของในส่วนของ กรมวิชาการนะครับในส่วนของนโยบายทางส่วนกลางที่จะทำยังไงที่จะมาพัฒนาในเรื่องพวกนี้นะครับทราบมาในปีนี้เนี่ยในส่วนนี้เป็นปีที่2ซึ่งมีการขับเคลื่อนชุมชน ลดเค็มนะครับเป็นปีที่2